ดิได้ดิพูดมาพูดมา
ภาพบรรยากาศช่วงบ่ายๆนะครับ
พูดมาเร็ว
ที่
60
โกดังพี่ญาคนรุมนะครับ
375
ขอถ่ายรูปหน่อย
มามามา
คิวต่อไป
เร็ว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 
375
375
375ทอน 125
ช่วงบ่ายวันที่
มาเลยพี่ขึ้นมาเลย
30 มีนาปี67
เร็วเลยครับเร็วเลยเร็ว
มามามา
ขออย่างเดียวจ่ายเงินให้ทัน ไม่กินอย่าง
กินแล้วไป
วันนี้พี่ยามาคิดเงินเองเลย
5 อันนี้ 105 บาท
นี่ไงอยากรู้ว่าใครนี่ไงยายาคนลุม
980 980อย่ามาเรียกใหญ่ย่านะ
ย่าไม่ได้ใช่ไหม
ก้อยก้อยก้อย แรกนี้ ชื่ออะไรชื่ออะไรเดี๋ยวให้100ชื่ออะไร เนี่ยคนนี้ชื่ออะไร ฮะ ชื่ออะไร980ทอนแล้วเรียบร้อย100 200 245 790เฮ้ยเงินเต็มแน่นแล้ว210 บาท จ้าขอบคุณนะจ๊ะเฮ้ยของเขา เดี๋ยวเก็บแบงค์พันก่อน
มาเลยครับมาเลย มาเลยครับคิวต่อไป
คิวต่อไปคิวต่อไป
เราไปดูบรรยากาศ
ไอ้แก้มเก็บตังค์ดิแบงค์พันหล่น
ในโกดังกันว่าตอนนี้ลูกค้าเยอะหรือไม่เยอะนะครับ
เก็บเงินก่อน
น้ำพริก3ครับ
อ้าว40
ก็เยอะอยู่นะ
300พอลดไป10 บาท
โอ้ย
ดูขนมอะไรเนี่ยเป็นแถวเลย
มาเร็วๆอยากคิด
คิวต่อไปครับ
มาตรงนี้ได้ลดนะเศษ5 บาท 10 บาทลดให้เลยนะ300ไป เร็วๆเร็วๆที่ตรงนี้ได้ลดนะ เร็ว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 180 200 220
ชาเขียวอบกรอบ ไม่ทอดน้ำมัน
650ทอน350ลดให้ 20ลดให้ 20
มาเลยครับคิวต่อไปครับ นี่เลย
ไปซื้อน้ำลำไยนะโอ้60 80 105 บาท 240
ลูกค้าจ่ายไม่ทัน
จ่ายเงินไม่ทันลูกค้าจ่ายไม่ทัน
ลูกค้าจ่ายไม่ทัน
จ่ายไม่ทันนะคิดยังไงวะ
ไปคิวต่อไปครับ
แคชเชียร์บิ๊กซีก็มาเออ แคชเชียร์บิ๊กซีก็มาเออ
9ครับน้ำพริก9อันนี้1ครับ
375 375
375 ครับ375ครับ
โอนให้ทันโอนให้ทัน
ดูคิวแรกยังคนไม่เสร็จเลยคิว2เสร็จแล้ว
โอนไม่ทันโอนไม่ทัน โอนเร็วๆ
ขนมเค้กไข่ไต้หวันนะครับ
ไปเลยไปเลย
ที่2ครับ
เมื่อเช้า
เขาบอกว่าวันหลังกูไม่มาแล้วร้านพี่ญา
หลายลังเลย นี่เหลืออยู่3ลัง
กดดันกูชิบหายเลย420
ครับ
ข้างในเป็นน้ำพริกนะครับก็ยังแน่นอยู่
คิวต่อไปคิวต่อไปเอ้ยมา
มาเลยครับมานี่เลยมานี่เลย
กดดันแค่เชียร์
โอนได้หมดครับ
420โอนยังโอนยัง
120มีเท่าไหร่พี่ยา
อันนี้เหรอ4 5 45 บาท
45 บาท
ยางมันด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ถุงละโลลูก250
255
อันนี้กี่บาทลูกกี่บาท15 295
คิวแรกโอนไม่เสร็จเลยนะครับเสร็จแล้วครับ
พี่ยา ก็ลงนะ
ถุงละโล พี่ยาแค่แล้ว
โอเคไปครับคิวต่อมา
เอาเลย
ครับ มาครับมาครับ
เทเลย
เทเลยเทเลย
น้ำพริก2
70
น้ำพริก3ครับ
เดี๋ยว
105 บาทบวก20
อันนี้5อันนี้5 บาท 30
ตอนนี้
5 85
ร้านพี่ญาคนรุมกำลัง
85
คัดสินค้าที่มีอย.แล้วก็
30
สินค้าที่เป็นโอท็อปนะครับ
385 385
มาครับคิวต่อไปครับ
คือต่อไปที่โกดังพี่ญาคนรุมจะเป็นสินค้าที่มีอย.และ
คิวต่อไปคิวต่อไปโอนไม่ทันโอนไม่ทัน โอนไม่ทันโอนไม่ทัน
เป็นสินค้าโอท็อป
มาเลยครับ
มาเร็วๆโอนไม่ทัน105 บาท
105 บาทครับจ่ายเลยครับ
มา 100 เดียว100 เดียว
ที่ไม่มีอย.ก็
100 เดียวครับคิวต่อไปครับ
ต้อง
คิวต่อไป
กลับ
คิวต่อไปครับ
ไปขออย.หรือว่าทำเป็นสินค้าโอท็อปมาก่อนนะครับ
คิวต่อไป เร็วเร็วเร็ว
เร็ว
คนไหนควักเงินช้าอย่ามาช่องนี้นะ
ถึงจะได้ขายที่ โกดังพี่ญาคนลุม
มาเลยครับคิวต่อไปครับ
มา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 
มาเลยมาเลย
มาเร็วเร็ว มา
เตรียมเงินให้พร้อม
5 150
แอปธนาคารเตรียมไว้รอจ่ายเลยนะครับ
สแกนรอเลยนะครับถ้าโอนเงินนะครับ
10 90 103
วันนี้ลูกค้าจะยืนแถวซื้อน้ำลำไยนะครับ
300เอาไปเลย 300 400 เอาไป
มา
โว้เดี๋ยว
พี่ย่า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 ยิ้ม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 ให้
500,000นะไม่เอาไม่เอา ไอ้เครื่องตัวนี้อีกแล้วไอ้โมอันนี้อีกแล้ว
ให้มันเอาไป
พี่ย่ายิ้ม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 
ที่จนเครื่องพังอ่ะเอาใหม่เอาใหม่
เอาไว้
100 150
เราจะได้พาไปกี่เครื่องแล้วคะเนี่ย
พังไป5 เครื่องแล้ว250
เครื่องนี้เลยยังคิดไม่ทันอ่ะ
350 390 430 20
ขาลอยอีกนิดหนึ่งครับ ยังทำไม่เสร็จ อาทิตย์หน้าน่าจะเสร็จ
300
ช่วงนี้
980
แล้ว
คิวต่อไปครับ
ได้ยินมาว่าน่าจะมีโครงการแบบ
วกมา แค่980
คือทำหลังคาอย่างเงี้ยนะครับ
ใช้ไปเดียว
เป็นแถวเป็นแถวไปเลย
เอาไปไอ้นี้แถมน้ำลำไยแก้วนึงเอา แถมน้ำลำไยแก้ว
ร้านค้าก็ อาจจะย้ายขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ ทำหลังคาให้ พ่อค้าแม่ค้าขึ้นมาอยู่ข้างบน วันนี้ก็จะมีเก้าอี้ให้ ลูกค้านั่งทานอาหารกันนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็น ภาพบรรยากาศช่วงบ่ายนะในตลาดพี่ญาคนรุมนะครับ ค้าก็จะมาเต็ม วันนี้ไก่ย่างไม่ได้มานะครับอาทิตย์นี้ไก่ย่าง หนังกรอบ ขอลาเพราะว่า จะไป เขาไปงานบวชกันนะครับ โอเคนะครับ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องตะเวนแดก Channel ด้วยนะครับ ตะเวนแดก Channel ขอจบคลิป อัปเดตช่วงบ่ายในวันที่ วันเสาร์วันที่ 30 มีนาปี 67 ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับพี่ๆ